ผลไม้ฉันมีมากมาย อยากให้เธอได้กิน สับปะรดฉันก็ชอบกิน กินฉันกินไม่เบื่อ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ครูเบลดนตรีบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีคำถามจากคุณครูเข้ามานะครับ ถามว่า ครูเบลอยากทำเพลงให้กับเด็กๆ จะทำยังไงดีนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีแอปแอปหนึ่งนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆแล้วก็คุณครูได้ลองไปใช้กันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน iPad ได้เลยครับผม สำหรับแอปนะครับที่ผมจะใช้นะครับ ก็มีชื่อแอปว่าตรงนี้เลยนะครับ garageband นะครับ ก็จะมีใน พวก iOS นะครับ พวก iPad อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยครับ ทีแรกนะครับ หน้าตาแอปนะครับ เปิดมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปทำเพลงนะครับ เราก็ต้องรู้จักโจทย์นะครับของเพลงก่อนนะครับ ซึ่งโจทย์เพลงที่ผมได้มานะครับ นั่นก็คือ คุณครูนะครับเขาจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับหน่วยของผลไม้นะครับ ซึ่งผลไม้ของคุณครูนะครับ ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ก็มีสับปะรด มีสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เขาก็จะเอาผลไม้พวกนี้มาทำเป็นไอศครีมนะครับ ซึ่งผมได้โจทย์มาแล้วนะครับ ก็ เขียนเป็นเรียงความก่อนนะครับ พอเป็นเรียงความเสร็จเราก็มาใส่เนื้อหานะครับ ก็ได้เนื้อหาประมาณนี้นะครับ พอได้เนื้อหาเสร็จ ผมก็เอาเมโลดี้หรือว่าคอร์ด เข้าไปจับเนื้อร้องนะครับ ก็ใช้วิธีการเล่นกีตาร์นะครับ แล้วก็ใส่คอร์ดลงไปนะครับ ก็จะได้ intro ประมาณนี้นะครับ2รอบ แล้วก็จะเป็นเนื้อเพลงนะครับ จะเป็นเพลงแบบสั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน แอปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขั้นตอนแรกเลยที่ผมทำก็คือ ผมจะใส่เสียงกลองก่อนครับ ไปดูเสียงกลองกันครับ นี่นะครับ หน้าตาของเสียงกลองที่ผมจะทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะพื้นฐานนะครับ ผมก็เลยทำเสียงกลองก่อน เห็นไหมครับมันจะมีปัญหาเรื่องของ ความหน่วงหรือว่า ภาพไม่ตรงกับเสียงนั่นเองนะครับ วันนี้อาจจะทำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ สำหรับจังหวะเราก็สามารถเปลี่ยนจังหวะในนี้สามารถลองเล่นได้เลยนะครับผมก็ใช้จังหวะพื้นฐานดีกว่านะครับ เราสามารถเปลี่ยน อุปกรณ์พวกนี้นะครับเสียงนะครับเพิ่มไทแฮทเพิ่มอะไรได้เลยนะครับเพิ่มฉาบเพิ่มอะไรได้เลยนะครับเสียงมือปรบมือนะครับ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เสียงนี้ครับ ในการขึ้นท่อน intro นะครับท่อน intro ก็จะใช้อยู่ทั้งหมด8ห้องนะครับ8ห้องก็ คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด F คอร์ด C นะครับวน2รอบนะครับทั้งหมด8ห้องนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ต่อไป ผมก็จะใส่เสียง ไปตรงนี้นะครับ ใส่เสียงของ เมื่อกี้มีเสียง ปรบมือไม่เอามีไหม อันนี้ไม่เอานะครับ กลับไปตรงนี้นะครับก็ ไปที่หน้าหลักนะครับ มันซ้ำกันเอาออก1อัน ลบ ต่อไปผมจะไปใส่เสียงของ คีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ด ก่อนอื่นเราก็ไปตั้งค่าตรงที่ฟันเฟืองครับ ผมจะใช้ คีย์ C major นะครับ C major ก็มีคอร์ดตามนี้เลยนะครับ ต่อไปผมจะใช้แบบกดแบบคอร์ดเลยนะครับก็ไปตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นคอร์ดให้เพลงของผมมีคอร์ด C ดูตรงที่หน้าจอตรงนี้นะครับคอร์ด C ก็มีคอร์ด C คอร์ด G คอร์ด F แล้วก็วนมาคอร์ด C แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัดให้ดูนะครับ หยุดก่อนนะครับ ก็จะลองอัดให้ดูนะครับ F C วนอีกรอบครับ แบบนี้เลยครับ ต่อไปครับ เสียงที่ผมจะใส่อีกอันหนึ่งก็คือเมโลดี้ครับกลับไปตรงนี้เหมือนเดิมครับ ก็ ไปตรงที่ตรงนี้ครับ ผมจะหาเสียง เมโลดี้นะครับเดี๋ยวหาเสียงก่อน ขอเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นเสียงอื่น ดูซิอันนี้ได้ไหม มันก็แล้วแต่เราจะเลือกเสียงได้เลยนะครับ ขอเลือกเสียงแป๊บหนึ่งนะ อันนี้แหละ <laughs> อันนี้ คลาสสิก โอเคผมใช้เสียงนี้นะครับ พร้อม ผมก็เริ่มอัดนะครับก็เริ่มอัดได้เลยครับ เดี๋ยวนะเอาใหม่นะครับ เสียงมันต่ำไปนิดนึง ถ้าเราไม่เอาเราก็กดกลับได้เลยนะครับอันนี้ทำให้ดูเลยนะครับมันดีเลย์นิดนึงนะครับมันก็เลยยากนะครับ โอเคพร้อมละ เสียงมันดีเลย์นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเมื่อเราทำเสร็จนะครับหน้าตาของ แอปที่เราทำนะครับก็จะขึ้นมาเป็นแถบๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดนะครับรอบนี้อาจจะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำแบบสดๆให้ดูได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับก็ใครที่สนใจก็อาจจะคุยกันส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเพลงให้นะครับใน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับการทำเพลงนะครับก็ อาจจะแบบไม่ครบขั้นตอนนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเทคนิค นิดหน่อยนะครับก็เอาไว้ใครสนใจก็เอาไว้คุยกันส่วนตัวได้นะครับแบบนี้นะครับวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับครูเบลดนตรีบ้านๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ผลไม้ฉันมีมากมาย อยากให้เธอได้กิน สับปะรดฉันก็ชอบกิน กินฉันกินไม่เบื่อ เพราะสับปะรดฉันแสนวิเศษ หอมอร่อยหวานเย็นชื่นใจ ถ้าเธอได้กิน รับรองติดใจ เพราะมันคือ ไอศครีมสับปะรด ผลไม้ฉันมีมากมาย อยากให้เธอได้กิน สับปะรดฉันก็ชอบกิน กินฉันกินไม่เบื่อ เพราะสับปะรดฉันแสนวิเศษ หอมอร่อยหวานเย็นชื่นใจ ถ้าเธอได้กิน รับรองติดใจ เพราะมันคือ ไอศครีมสับปะรด